สวัสดีครับ ผมครูนัทจากช่อง Krunat Graphics ครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำฟีเจอร์ใหม่ๆนะครับ ที่เพิ่มเข้ามาใน Spatial dot io นะครับ ซึ่งก็จะมีอยู่ประมาณ หกเจ็ด อย่างนะครับ จะมีทั้งเก้าอี้นะครับ เก้าอี้ที่เพิ่มเข้ามาใหม่นะครับ สามารถนั่งได้นะครับ เก้าอี้พวกนี้นะครับ แล้วก็อื่นๆอีกมากมายนะครับ เดี๋ยวเราไปทีละอย่างกันนะครับ อันดับแรกครับ เมื่อเราเข้ามาในเว็บไซต์ Spatial dot io นะครับ จะเห็นว่ามีฟีเจอร์ใหม่ๆนะครับ หน้าตาก็จะเปลี่ยนไปเล็กน้อยครับ ตรงเมนูนะครับ เขาก็จะเปลี่ยนมาไว้แถบนี้ครับ อันนี้เป็นห้อง Popular นะครับ ห้องที่กำลังไลฟ์อยู่นะครับ นี่นะครับ พวก Recent พวก Space ของเรานะครับ เวลาเราอยากหาห้องที่ตัวเองสร้างให้มาตรงนี้นะครับ Recent จะเป็นห้องที่เราเข้าไปชมล่าสุดนะครับ อันนี้ก็จะเห็นว่าห้องที่เราสร้างขึ้นนะครับ เป็นยังไงครับ มีคนเข้ามาชมห้องเราเท่าไหร่นะครับ ก็จะมีขึ้นนะครับ เหมือนนับยอดวิวนะครับ แล้วก็สามารถกดหัวใจนะครับ กดดวงใจไว้ได้นะครับ อย่างห้องนี้ของผมจะเห็นว่ามีคนเข้ามาชมแล้ว สองพันหก คนนะครับ สองพันหกร้อย คนนะครับ อ่า อันนี้คืออย่างที่หนึ่งนะครับ ต่อไปครับ อย่างที่สองครับ เขาจะเพิ่มห้องมาใหม่นะครับ เวลาเรากด create ตรงนี้นะครับ เขาจะเพิ่มห้องมาใหม่ครับ อ่า อันนี้เขาเอาห้อง custom ขึ้นมาไว้เป็นห้องที่หนึ่งนะครับ แล้วก็ตัวนี้ครับไฮไลท์เลย Agora ครับ คือห้องใหม่ครับ แล้วก็ก่อนจะไปถึง Agora นะครับ ในห้องเดิมนะครับ เขาก็สามารถเปลี่ยนสีผนังได้ด้วยนะครับ เปลี่ยนเป็น อ่า สีนี้นะครับ สีของ อ่า เหมือนอิฐนะครับ อิฐแดงนะครับ ก็เปลี่ยนสีได้นะครับ ห้องนี้ก็สามารถเปลี่ยนสีได้ สีดำ สีน้ำเงิน สีแดง สีชมพู สีเหลืองนะครับ ก็เปลี่ยนได้นะครับ แล้วก็ไฮไลท์นะครับ คือห้อง Agora ครับ เป็นห้องที่ใหญ่มากๆครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูนะครับ ว่าข้างในนี้มีอะไรที่น่าสนใจ และก็เหมาะกับการใช้งานประเภทไหนนะครับ อ่า นะครับ เมื่อโหลดเข้ามาแล้วนะครับ เราก็จะเห็นว่าห้อง Agora นะครับ ก็จะใหญ่มากๆครับ จะมี อ่า สี่ห้องนะครับ แยกย่อย แล้วก็หนึ่งห้องหลัก แล้วก็มีอีกสี่ห้องแยกย่อยออกไปนะครับ อ่า เดี๋ยวจะพาเดินชมกันนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ นี่ครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ วันนี้ก็สามารถเดินออกไปชมด้านนอกได้ครับ เดินไปชมด้านนอกได้ นี่นะครับ ชมได้แบบนี้นะครับ มีห้องนี้ด้วยนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนกับคล้ายๆกับโรงหนังครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนกัน แล้วก็มาลองเดินเล่นดูได้ครับ ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาคล้ายๆกันนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นเหมือนกับเวทีโชว์นะครับ เวทีโชว์ เวลาจัดการแสดงต่างๆนะครับ ตรงนี้ก็นั่งได้นะครับ ยืนได้นั่งได้ ครับ ตรงนี้ก็จะเป็น คล้ายๆกับเวทีการแสดงนะครับ แล้วก็เหมาะกับระดับมหาวิทยาลัยนะครับ จัดงานใหญ่ๆ หรือระดับโรงเรียนใหญ่ๆนะครับ เราก็จะจัดได้นะครับ เป็นอีเวนต์ของโรงเรียน เป็นผลงานคุณครู เป็นผลงานของ นักศึกษาได้นะครับ วันนี้ก็มาเดินเล่นได้ครับ เมนูด้านบนขวานะครับ ด้านบนขวานะครับ จะเห็นว่ามีคำว่า Go Live นะครับ Go Live คืออะไรนะครับ Go Live คือการถ่ายทอดสดนะครับ เดี๋ยวผมจะ ขอถ่ายทอดในห้องที่ผม ทำไว้แล้วนะกันนะครับ จะคล้ายๆกับการถ่ายทอดสดนะครับ แต่ว่าไม่ใช่การถ่ายทอดสดนะครับ เมื่อเรากด Go Live นะครับ กด Go Live ปุ๊บนะครับ เขาก็จะขึ้นมาให้เราถามแบบนี้นะครับ เรากด Go Live อีกครั้งหนึ่งนะครับ เขาก็จะจุดพลุแบบนี้ครับ นะครับ อันนี้คือเวลาที่เรากด Go Live นะครับ ห้องของเราก็จะขึ้นมาอยู่ในหน้านี้นะครับ นี่ครับ เมื่อเรากด Go Live ห้องเราจะมาอยู่แบบนี้เลยนะครับ อันนี้ก็คือคนที่เขากด Go Live นะครับ จะเห็นว่ามีห้องของผมนะครับโผล่ขึ้นมาอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ ซึ่งเมื่อเรากด Go Live แบบนี้นะครับ คนทั่วโลกนะครับที่ใช้งานเว็บไซต์นี้ก็จะเข้ามาชมได้นะครับ ก็จะมาดูห้องเราได้นะครับ อันนี้นะครับ เราก็ควรเตรียมข้อมูลเอาไว้ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ค่อยกด Go Live อ่านะครับ จะเหมือนกับการถ่ายทอดสดเลย แต่ว่า ก็จะไม่เชิงว่าเป็นถ่ายทอดสดนะครับ แต่ว่าเป็นการเผยแพร่แบบเรียลไทม์นั่นเองนะครับ ทีนี้เมื่อเรากด Go Live นะครับ เราจะกลับมากดได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ เมื่อเรากด Stop ไปแล้ว เราจะกลับมากดได้อีกครั้งหนึ่ง เมื่อเวลาผ่านไปหนึ่งวันนะครับ หรือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนั่นเอง ต่อไปครับตรงนี้คือสามารถกดให้หัวใจได้นะครับ กดหัวใจให้ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น คล้ายๆกับยอดไลค์ใน Facebook นะครับ ต่อมาครับ รูปตัวนี้นะครับก็คือการถ่ายภาพครับ ถ่ายภาพดีกว่าการกดแคปหน้าจอนะครับ ดีกว่ายังไงนะครับ เมื่อเราจะกดถ่ายนะครับ ผมจะกด Take Photo หนึ่งครั้ง ปึ๊บนะครับ นี่ครับ ภาพเราก็จะเข้ามาอยู่ในโฟลเดอร์ดาวน์โหลดในเครื่องคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ ผมจะเปิดขึ้นมาให้ดูนะครับ ข้อดีของมันก็คือเมนูต่างๆมันจะหายไปนะครับ มันจะเห็นเป็นภาพที่โล่งๆเลยนะครับ นี่ครับ อันนี้ คือถ่ายตอนอินเทอร์เน็ต lag พอดีนะครับ ก็เลยไม่ค่อยชัด จะเห็นว่าไม่มีเครื่องมือนะครับ ไม่มีเครื่องมือด้านบนซ้ายล่างขวาไม่มีนะครับ อันนี้ก็คือข้อดีนะครับของการกดถ่ายภาพนะครับ ต่อไปครับ การกดถ่ายภาพแล้วก็ต้องมีการกด บันทึกวิดีโอครับ เราสามารถ record ได้ครับ บันทึกวิดีโอ ครับ เราอาจจะบันทึกวิดีโอแล้วก็เดินนะครับ เดินชมต่างๆ อธิบายไปนะครับ แต่ว่าข้อเสียก็คือการบันทึกวิดีโอนะครับ ข้อเสียก็คือ มันจะทำให้เครื่องเราช้าหน่อยครับ แต่ถ้าเครื่องใครที่แรมสูงๆนะครับ หรือว่าอินเทอร์เน็ตแรงๆ ก็สามารถทำได้ครับ สบายนะครับ อันนี้เครื่องผม เน็ตไม่แรงนะครับ จะหยุด go live หยุดบันทึกวิดีโอไว้ก่อนนะครับ ค่ะ stop นะครับ ต่อไปครับ โหมดบินนะครับ โหมดบิน เราจะบินขึ้นไปชมข้างบนนะครับกลับมาที่ห้อง Agora นะครับ ผมจะให้เห็นว่าภาพรวมของ Agora นั้นยิ่งใหญ่แค่ไหนนะครับ ยิ่งใหญ่มากนะครับ มาที่รูปนี้ครับ กด Filming Mode นะครับ Filming Mode กดหนึ่งครั้งปุ๊บ ตอนนี้เราจะหายตัวไปนะครับ ไม่ได้หายไปไหนครับ เรากดตัว E ครับ เราจะบินขึ้นมา กดตัว E นะครับ ตัว E ในแป้นพิมพ์ของเราครับ เราจะบินขึ้นมาด้านบนครับ นี่ครับ อันนี้คือความยิ่งใหญ่ของ Agora ครับ อันนี้ผมซูมออกนะครับ ซูมออก เขาจะมีห้องอยู่ตรงกลางห้องหนึ่งนะครับ ห้อง อ่าอีกสี่ห้องนะครับที่อยู่ด้านข้างนะครับ อันนี้คือ Agora นะครับ เมื่อเราจะลงนะครับก็กด Q นะครับ กด Q กด Q ได้ครับ ลงนะครับ บินลง บินขึ้น บินลง หรือเราจะกาทิ้งเพื่อออกจากการบินนะครับ กาออกปุ๊บ ครับ หลายๆท่านนะครับ จะติดปัญหาว่าเราบินขึ้นมาแล้วเราติดอยู่บนหลังคาทำยังไงนะครับ เมื่อเราติดอยู่บนหลังคานะครับ ให้เราสังเกตนะครับว่ามันจะมีห้องหนึ่งนะครับ สีขาวๆที่ให้เราลงไปได้ ให้เราไปคลิกตรงนี้ครับ แล้วมันก็จะลงมาด้านล่างแบบนี้นะครับ นี่ลงมาแล้ว ปกติแล้วครับ อันนี้ก็คือ โหมด Go Live กดหัวใจแล้วก็ Filming Mode นะครับสำหรับบินนะครับ ต่อไปครับเมนูผมจะพาเพิ่มเก้าอี้พวกนี้เข้ามานะครับ เก้าอี้พวกนี้นั่งได้นะครับ พวกนี้นั่งได้หมดนะครับ พวกนี้ก็สามารถนั่งได้นะครับ จะพามาดูนะครับ อขอใช้ Agora ด้วยกัน อ่าเมื่อเราอยากจะ เพิ่มอะไรต่างๆเข้ามาใหม่ตรงนี้นะครับ Add Content คลิกขึ้นมาหนึ่งครั้งครับ จะเห็นว่าเมนูเขาจะเปลี่ยนไปนะครับ หน้าเมนูเขาจะเปลี่ยนไป Recent คือสิ่งที่ใช้ไปล่าสุดครับ Stuff นะครับ ก็มี กรอบรูปเพิ่มขึ้นมานะครับ ถ้าเราอยากจะใส่เฟรมนะครับ มีกระจกเพิ่มขึ้นมาครับ กระจกสะท้อนให้เหมือนเป็นของจริงเลย กระจกก็ จะแบบนี้นะครับ เราก็สามารถมาส่องแล้วเราจะเห็นตัวเองนะครับ อ่า นี่ครับ คือกระจก เคลื่อนย้ายได้นะครับ ต่อไปครับ อ่า ตรง Stuff เหมือนเดิมนะครับ อันนี้คือกรอบรูปครับ ก็เหมือน กรอบที่เวลาเราจะใส่รูปภาพต่างๆนะครับ นี่ครับ เขาก็จะเป็นกรอบลอยขึ้นมา ให้เราอัปโหลดรูปมาใส่ได้นะครับ อ่า ต่อไปครับ ไฮไลท์ของเราเลยนะครับ ก็ มาที่ เฟอร์นิเจอร์ของเรานะครับ เฟอร์นิเจอร์ตัวนี้นะครับ นี่ครับ มีเก้าอี้มาใหม่แล้วนะครับ มีเก้าอี้เข้ามานะครับ มีหลากหลายเลยนะครับ อย่างเช่น สมมุติว่าเราชอบ อันนี้นะครับ ผมจะกดเพิ่มเข้ามา นี่ครับ อย่าลืมนะครับ เมื่อเรากดเพิ่มอะไรมาตรงไหน อันนั้นจะมาอยู่บนหน้าตัวอวตารของเรานะครับ ดังนั้นเราต้อง จัดตำแหน่งอวตารให้ดีก่อนจะเพิ่มทุกครั้งนะครับ อันนี้เราก็ปรับโหมดได้ครับ ขยายขนาดสเกล อยากได้เล็ก อยากได้ใหญ่ ก็ว่านไปนะครับ อ่า เสร็จแล้วกด done อันนี้เราก็นั่งได้นะครับ เลยเราเป็นผู้สร้างนะครับ ก็เลย ก็เลยจะกดแต่ละครั้งเนี่ยมันจะขึ้นเป็นกรอบนะครับ แต่ถ้าเราเป็นผู้ใช้งานมันจะคลิกไปเพื่อนั่งได้เลยนะครับ อ่า อันนี้ อันนี้เราเป็นผู้สร้างนะครับ บางทีจะกดไม่ จะกดให้นั่งไม่ค่อยติดนะครับ ถ้ากดนั่งติดมันจะขึ้นเป็นสีเขียวๆนะครับ อ่า ตัวนี้ก็จะเป็นพวกเกี่ยวกับ อ่า บล็อกเชน เอ็น เอฟ ที นะครับ ตัวนี้ อ่า ถ้าใครที่ อยากศึกษาลึกลงไปอีกนะครับ ก็มาลองดูได้นะครับ อ่า พวกนี้ก็ ตัวนี้ก็จะเป็นเชื่อมกับ Google Drive นะครับ เหมือนที่เรารู้ๆกันครับ อันนี้ก็เป็นการอัปโหลดนะครับ ก็สามารถอัปโหลด ไฟล์ต่างๆเข้ามาได้นะครับ ต่อไปครับ การค้นหาภาพสามมิตินะครับสำหรับบางคนที่ยังไม่รู้นะครับว่า Spatial dot io นั้นสามารถค้นหานะครับ เวลาที่เราทำ YouTube ตอนนี้เขาก็ยังยังมาไม่ได้นะครับ YouTube ยังกดเล่นไม่ได้ แต่ว่าพิเศษกว่านั้นครับ ทุกวันนี้เขาทำให้ มี สาม ดี เข้ามามากมายเลยครับ เวลาที่เราอยากพิมพ์ อ่า Lion แล้วเรากด Enter ไปครับ อ่า เว็บไซต์นี้เขาก็จะไปลิงก์หา อ่า ภาพแล้วก็ อ่า โมเดล สาม ดี นะครับ มาให้เรานะครับ ซึ่งผมจะบอกว่ามันดีมากๆครับ สมมุติว่าเราอยากเอาสิงโตนี้มาใช้นะครับ เราก็ลากออกมาอย่างนี้ครับ นะครับ ภาพสิงโตก็จะเข้ามาอยู่ในห้องเราเลยครับ ซึ่งอันนี้ผมก็ได้แนะนำไปในคลิปก่อนหน้าแล้วนะครับ แต่ว่าก็จะแนะนำเพิ่มอีก สำหรับท่านที่ยังไม่รู้นะครับ ต่อไปครับ เวลาเราอยากเอา สาม ดี โมเดลมาใช้เราก็ลากออกมาเหมือนกันครับ แล้วก็เพิ่มขนาดสเกลได้นะครับ หมุน rotation เอาเล็กเอาใหญ่ก็ว่าไปนะครับ แบบนี้นะครับ หากเห็นลูกศรปุ่มเล็กๆนะครับ เราก็เลื่อนออกมาได้นะครับ ว่าเราอาจจะเอาตัวอื่นไหม ตัวไหนที่เราชอบ ตัวไหนที่เราไม่ชอบนะครับ อาจจะเป็นสิงโตตัวนี้ก็ได้ครับ น่ารักดี อ่าครับ แบบนี้เป็นต้นนะครับ แล้วก็เวลาที่เราใช้แล้วเราอย่าลืมกาทิ้งนะครับ กาตรงนี้นะครับ อ่า กาออกด้วยนะครับ ไม่งั้นมันก็จะลอยอยู่เวลาคนอื่นเขาเข้ามาชมนะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นโมเดล สาม ดี นะครับ ไม่ เราก็ทำได้หลายอย่างครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้ง สัตว์ ทั้งสิ่งของ ทั้ง รถยนต์ต่างๆนะครับ ได้หมดนะครับ เหมือนที่ผมเอามาทำใน อันนี้นะครับ ในห้องที่ผมประเมินนะครับ ก็สามารถทำได้ อันนี้อินเทอร์เน็ตโหลดช้านะครับ ก็เลยมาเท่านี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็คือ อการใส่ สาม ดี โมเดลนะครับ สามารถอัปโหลดเข้ามา แล้วก็สามารถค้นหาได้ครับ นี่ครับ อันนี้ก็คือ รถตัวนี้มอไซค์ผมก็ค้นหามานะครับ จักรยานก็ค้นหามาครับ ฝั่งนี้นะครับ สิงโตเสือยีราฟนะครับ อันนี้เน็ตช้าก็เลยภาพไม่ค่อยชัดนะครับ อ่านะครับ ตัวนี้ ต่อไปครับเมนูสุดท้ายครับ เมนูสุดท้ายสำหรับท่านที่ยังไม่รู้นะครับสำหรับท่านที่ยังไม่รู้นะครับว่า Spatial dot io สามารถแต่งตัวได้หลากหลายรูปแบบ ซึ่งผมก็เคยแนะนำไปแล้วในคลิปก่อนหน้านะครับ หลายๆคนก็รู้แล้วนะครับ แต่ว่าสำหรับท่านที่ยังไม่รู้นะครับ ก็จะขอแนะนำเพิ่มเติมนะครับ ว่าเราสามารถแต่งตัวได้หลากหลายรูปแบบมากๆเลยนะครับ ตอนนี้ด้านล่างขวานะครับ จะเห็นเป็นรูปคนนะครับ เราสามารถกดรูปคนหนึ่งครั้งปุ๊บนะครับ เขาก็จะเข้ามาในหน้าแต่งตัวครับ ตรงนี้นะครับ create Ready Player Me ตัวนี้นะครับ อวตารนะครับ ซึ่งเป็นบริษัทอีกบริษัทหนึ่งนะครับ ที่เขาทำอวตารนะครับ ซึ่งก็เจ๋งมากๆครับ บริษัทนี้ครับ Ready Player Me นะครับ เขาก็มาคอลแลบกันนะครับ อันตัวบนครับจะเป็นโมเดลของผู้ชายนะครับ ตัวกลางของผู้หญิงนะครับ ตัวล่างไม่ระบุ ไม่ระบุนะครับ ซึ่งเราเลือกอันไหนก็ได้ครับ อ่ะสมมติว่าเป็นผู้หญิงแล้วกันนะครับ ตัว body เป็นผู้หญิง ที่จริง อ่า โอเค อันนี้เราจะเลือกถ่ายรูป เราจะเลือกมาจากไฟล์ หรือเราเลือก continue ไปเลยก็ได้นะครับ ในที่นี้แนะนำเป็น continue ไปเลยครับ จากนั้นเราก็มาเลือกตัว body ครับ ซึ่งพวกนี้เราเปลี่ยนทีหลังได้เสมอครับ เราเลื่อนลงมาแล้วกด next ครับ อ่า เราก็ต้องรอเขาโหลดแป๊บหนึ่งนะครับ ซึ่งมันมีไฟล์เยอะมากๆนะครับ เขาก็เลยใช้เวลาโหลดนานนิดนึงครับ อ่า ในนี้ก็มีหลากหลายรูปแบบมากๆเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นสีผิวครับ เราสามารถเลือก อ่า ผิวได้เยอะมากๆครับ ตัวนี้เป็น อ่า หน้าตานะครับ ทรงหน้าครับ ชอบหน้าเหลี่ยม หน้าคม หน้าแบบไหนก็ว่านไปนะครับ V shape ก็ว่านไป ดวงตาครับ ดวงตาก็เปลี่ยนได้ครับ ลักษณะดวงตาครับ จมูกนะครับ จมูกเล็ก จมูกใหญ่นะครับ จมูกโด่งทำได้ครับ ปากครับ ชอบปากแบบไหนนะครับ ได้ อ่า ที่สำคัญก็คือชุดครับ ชุด ชุดของผู้หญิงจะเป็นอีกแบบหนึ่ง ชุดของผู้ชายจะเป็นอีกแบบหนึ่ง ซึ่งตอนนี้ Ready Player Me เขาก็ได้เพิ่มชุดเข้ามาให้เราเยอะมากๆแล้วนะครับ ตอนนี้ ผมว่าน่าจะมีเป็นร้อยแบบได้นะครับ เกินร้อยแบบแล้วล่ะ ตอนนี้ครับ และเขาก็เพิ่มเข้ามาเรื่อยๆนะครับ เราก็มาเลือกชุดที่เราชอบได้นะครับ เราเปลี่ยนบ่อยครั้งก็ไม่เป็นไรนะครับ แล้วก็พิเศษไปกว่านั้นก็คือ ไม่ใช่แค่ spatial dot io นะครับ ถ้าเว็บไซต์ Ready Player Me นะครับ เขาไป collab กับบริษัทใด ตัวอวตารของเราก็จะสามารถไปโผล่ในแพลตฟอร์มนั้นๆได้ครับ อันนี้ก็เป็นผ้าคลุมนะครับ ดาบพิฆาตอสูร น่ารักดีนะครับ อันนี้ทรงผมครับ เรามาเปลี่ยนได้นะครับ เราชอบแบบไหนเราก็มาเปลี่ยนได้ ก็สามารถเลือกได้นะครับ ตามความชื่นชอบของเรานะครับ อันนี้ก็เป็น อ่า นี่ครับ เป็นแบรนด์สินค้าแบรนด์หนึ่งนะครับ ที่เขาก็มา อ่า เป็นสปอนเซอร์ แล้วก็ออกแบบนะครับ ก็เก๋ดีครับ เป็น เป็นโลกที่ถือว่าน่าสนใจมากๆครับ อันนี้เป็นพวกหนวดเครานะครับ เป็นพวกดวงตา คิ้วนะครับ ใครชอบแบบไหนก็มาเลือกได้นะครับ ใส่หมวกกันน็อกก็ได้นะครับ หรือใส่หน้ากากก็ได้นะครับ อยู่ที่ความชื่นชอบของเราเลย จากนั้นนะครับ เมื่อเราพอใจแล้ว เราต้องมากด next ตัวนี้นะครับ กด next ไป ตัวนี้เราจะส่งหรือไม่ส่งให้เขาก็ได้นะครับ กด continue ไปเลย หรือจะกาทิ้งก็ได้ แล้วกาทิ้งเพื่อออกนะครับ จากนั้นชุดเราก็จะเปลี่ยนนะครับ เขาก็จะรอประมาณ ห้า วินาทีนะครับ ถ้าเน็ตเร็วนะครับ เขาก็จะเปลี่ยนชุดให้เรานะครับ นี่นะครับ มาแล้วนะครับ เมื่อจากนั้นเราก็กด save ครับ เมื่อเรากด save ชุดเราก็จะเปลี่ยนทันทีนะครับ อันนี้ชุดเราก็เปลี่ยนออกมาแล้วนะครับ อันนี้ก็คือ เมนูใหม่นะครับ ซึ่ง ทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็คือ หนึ่ง เขาปรับฟีเจอร์ใหม่ครับ สอง เขาปรับ ห้องใหม่นะครับ มีหลากหลายสี มีห้องออโกล่านะครับ แล้วก็ สาม มีพวกกด Go Live นะครับ มีพวก ถ่ายรูปนะครับ มีมี่โหมด โหมดบินนะครับ มี เฟอร์นิเจอร์เพิ่มเข้ามาใหม่นะครับ มีค้นหา สาม ดี ได้เยอะขึ้นนะครับ จากที่เยอะอยู่แล้วนะครับ แล้วก็มี การแต่งตัวที่ชุดเยอะขึ้น แล้วก็เอาไป collab กับบริษัทที่เขา ได้ไปร่วมมือกันนะครับ แพลตฟอร์มอื่นๆนะครับ สามารถไป collab กับเขาได้ด้วยนะครับ และนี่ก็คือฟีเจอร์ใหม่นะครับที่ Spatial dot io อัปเดตเข้ามา แล้วก็เขาก็อัปเดตเรื่อยๆนะครับ ถ้ามีอะไรที่น่าสนใจแล้วก็มีประโยชน์นะครับ จะมาแนะนำให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อเป็นประโยชน์ในการ ศึกษาเรียนรู้และพัฒนา Metaverse ของเราต่อไปครับ ขอบคุณครับ